สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มยำไข่ปลาตะเพียนเนาะจ้า เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง กระเทียม บักพริกสด ต้นหอม ผักชี ใบยี่หร่าหรือหอมเปรย์ บักเขือเทศ อันนี้ก็สิเป็นคนอร์หมูก้อนหนึ่ง คนอร์ต้มยำก้อนหนึ่ง บักขามเปียก ใบกะเพรา ผงชูรส เกลือ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเฮาก็สิเป็นไข่ปลาตะเพียนเนาะจ้า ก่อนอื่นเลยเฮาก็สิมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเนาะจ้า แม่อันดาก็สิเตรียมแกะคนอร์หมูของเฮาไว้ก้อนหนึ่ง แล้วก็คนอร์ต้มยำก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาตะไคร้ของเฮาไปทุบ แล้วเฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นแต่พอดี แล้วก็ตามด้วยข่าเนาะค่ะ เฮาก็สิหั่นให้มันเป็นแว่น แล้วเฮาก็สิหั่นบักเขือเทศของเฮาไว้ต่อ บักเขือเทศมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่หลายแหน่เนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยหอมแดง เฮาก็สิซอยหอมแดง ซอยใบยี่หร่าหรือว่าใบหอมเปรย์ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม แล้วก็ผักชีเนาะจ้า เฮาก็สิแยกส่วนรากออกไว้ แล้วเฮาก็สิหั่นส่วนใบเอาไว้ใส่ในตอนจบเนาะค่ะ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด กระเทียม แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิตำให้มันพอแหลก ตอนนี้เครื่องของเฮาก็เตรียมพร้อมเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะจ้า เฮาก็สิไปแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาหม้อของเฮาใส่น้ำ แล้วก็ขึ้นค้างไฟ ปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้น้ำเดือด พอแต่น้ำของเฮาเดือดแล้ว เฮาก็สิเอาคนอร์หมูกับคนอร์ต้มยำอย่างละก้อนใส่ลงไป ตามด้วยบักขามเปียก ตะไคร้ ข่า ใบบักกูด รากผักชี บักเขือเทศ แล้วเฮาก็สิเอาไข่ปลาของเฮาใส่ลงไป ไข่ปลาที่แม่อันดาเอามาแกงมื้อนี้ก็สิเป็นไข่ปลาตะเพียนเนาะจ้า แม่อันดาขายปลาส้มเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอามาเฮ็ดเอง บัดทีนี้มันก็มีไข่หลายเนาะจ้า เฮาก็สิแยกออกมาไว้แกง แล้วก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ ถ้าให้มันเดือด พอแต่น้ำแกงเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่หอมแดงกับอันโคนต้นหอมใส่ลงไปเนาะจ้า แล้วเฮาก็สิคนให้มันเข้ากันนิดนึง เฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ แล้วแกงของเฮาก็สุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสของเฮาลงไป 1 กับอีกครึ่งช้อนชา แล้วเฮาก็สิใส่ใบกะเพรา ตามด้วยใบยี่หร่าหรือหอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอมผักชีที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิคนให้มันเข้ากันเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิปิดแก๊ส เฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าขาดเหลือหม่องใดเฮาก็สามารถเติมได้เนาะจ้า อันนี้ก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง ต้มยำไข่ปลาของแม่อันดามื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า จั่งใดแม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ